โรงเรียนวังหวายวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตหนึ่ง จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบหก คน ข้าราชการครู สิบสี่ คน ธุรการ หนึ่ง คน นักการ หนึ่ง คน บริหารงานโดยนางอัญชนาเกตกลมเกลา ผู้อำนวยการโรงเรียนวังหวายวิทยาคม วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนวังหวายวิทยาคม ได้ดำเนินกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาโรงเรียน นักเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ดังนี้ การยกระดับคุณภาพการศึกษา มีการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับครอบคลุมภารกิจหลักของโรงเรียน โดยจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตหนึ่ง ควิกวิน หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม หนึ่งคนหนึ่งกีฬา หนึ่งคนหนึ่งดนตรี หนึ่งคนหนึ่งอาชีพ โครงงานคุณธรรมตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน การจัดการเรียนรู้บูรณาการภาษาอังกฤษระดับปฐมวัย การพัฒนาทักษะการอ่านการเขียน ลูกพระเจ้าตากต้องอ่านออกเขียนได้ ส่งผลให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ บรรลุตามมาตรฐานการเรียนรู้ของสถานศึกษา นักเรียนสามารถพัฒนาทักษะด้านต่างๆ สู่การแข่งขันทักษะวิชาการทั้งภายในและภายนอก จนได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เป็นตัวแทนเข้าสู่การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้า รายการ ได้แก่ การแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ กาบยานี สิบเอ็ด การแข่งขันการสร้างเว็บเพจประเภท Text Editor การแข่งขันประติมากรรม การแข่งขันยุวกาชาดคหกรรม การแข่งขันตลก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ รางวัลระดับเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันจัดสวนถาดแบบชื้น รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทนักเรียนบกพร่องทางการเรียนรู้
สร้างโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย
มีการจัดโครงสร้างการบริหารโรงเรียนออกเป็นสี่ฝ่ายตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามนโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริมโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษา เพื่อแก้ปัญหาเชิงรุก เด็กหลุดออกจากระบบ โครงการพาน้องกลับมาเรียน มีการประเมินการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองสถานศึกษายอดเยี่ยม ผู้บริหารยอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้ผลคะแนนระดับดีในการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานในสถานศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ โรงเรียนคุณธรรมสามดาว เป็นสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพ ไอ คิว เอ Award ได้รับเกียรติบัตรจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตหนึ่ง โดยมีคะแนนผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลำดับที่สามของระดับเขตพื้นที่
การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน
มีการส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยดำเนินการปรับเปลี่ยนวิสัยทัศน์ พันธกิจ เพื่อให้สอดคล้องกับการนำสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาและการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเองด้านเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ในการพัฒนาการจัดการศึกษาให้กับผู้เรียน ส่งผลให้โรงเรียนได้เป็นโรงเรียนต้นแบบโมเดลนวัตกรรมโรงเรียนดิจิทัลสู่ความเป็นพลเมืองดิจิทัล ตัวแทนระดับภาคตะวันตก เพื่อนำเสนอการบริหารจัดการโรงเรียน ทั้งการบริหารงานโรงเรียน การจัดการเรียนการสอน การพัฒนาบุคลากรครูและนักเรียน ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศนวัตกรรมโรงเรียนต้นแบบด้านโภชนาการ ระดับจังหวัดตากประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่อง อ้วนผอมจอมพลัง และรางวัลชนะเลิศ นวัตกรรมโครงการสุขภาพนักเรียนด้านอนามัยและสิ่งแวดล้อมจากกรมอนามัย
การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย
โรงเรียนมีเครือข่ายเพื่อพัฒนาคุณภาพ
ความปลอดภัย
ทุกภาคส่วนอาทิ ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลวังหมัน องค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก ได้รับงบประมาณปรับปรุงรอบโรงไฟฟ้า งบประมาณจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ เรื่องการบริโภคผักผลไม้ในโรงเรียน สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ภาคีเครือข่าย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ โรงพยาบาลสามเงา สถานีตำรวจภูธรสามเงา ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับวิทยาลัยการอาชีพบ้านตาก โครงการสอนวิชาชีพให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น หน่วยงานปกครองอำเภอสามเงา นำนักเรียนเข้าร่วมเป็นตัวแทนอำเภอสามเงา ในการประกวดร้องเพลง พร้อมหางเครื่องสร้างความปรองดองระหว่างท้องที่และท้องถิ่น ในงานตากสินมหาราชานุสรณ์จังหวัดตาก นอกจากนี้โรงเรียนวังหวายวิทยาคม ได้ขยายผลการจัดโครงการสอนเสริมให้กับนักเรียนในโรงเรียนที่ขาดแคลนอัตราครู โดยจัดสอนเสริมให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านวังไข่มิตรภาพที่หนึ่งศูนย์สอง การสอนเสริมการสอบโอเน็ต วิชาภาษาไทย วิชาภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์
การส่งเสริมสนับสนุนวิชาชีพครู บุคลากรทางการศึกษา และบุคลากรสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ
มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยอบรมพัฒนาความรู้เพิ่มเติม ทั้งในเรื่องการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สามารถเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำความรู้ที่ได้รับมาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา จนได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อประเมินมาตรฐานสถานศึกษา รางวัลหนึ่งหมื่นครุชนคนคุณธรรม รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง Best Practice ด้านการบริหารจัดการศึกษาระดับปฐมวัย ครูดีในดวงใจ ครูดีสีสามเงา รางวัลเด็กดีเด่น เนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลนวัตกรรมคุณภาพ ด้านการจัดการเรียนการสอนระดับเหรียญทอง ตามโครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการศึกษาระดับปฐมวัย ในระดับพื้นที่จังหวัดตาก คณะครูและนักเรียนผ่านการสอบพระปริยธรรมสนามหลวง
การพัฒนาระบบราชการและการบริการภาครัฐยุคดิจิทัล
โรงเรียนวังหวายวิทยาคม มีผลงานเป็นที่ยอมรับและได้รับมาตรฐานที่มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้กับการเรียนการสอน บุคลากรมีความเชี่ยวชาญและความรู้รอบด้าน จนได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบโมเดลนวัตกรรมพลเมืองดิจิทัล ตามการดำเนินโครงการวิจัย การนำเทคโนโลยียุคดิจิทัล มาใช้ในการบริหารโรงเรียนด้านต่างๆ พัฒนาคุณภาพ ดำเนินงานบริหารโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา บริหารจัดการโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และระบบเครือข่ายไร้สายต่างๆ ให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การปรับเปลี่ยนวิสัยทัศน์พันธกิจในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพในการเรียนการสอน การบริหารจัดการตามภารกิจของโรงเรียน นำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน Student Care ระบบบริหารจัดการโรงเรียนที่ครอบคลุมทุกระดับชั้น บริหารจัดการครูและนักเรียน การจัดการระบบการเรียนการสอนและผลการเรียน การติดตามความก้าวหน้าของนักเรียน การสื่อสารกับผู้ปกครอง การเข้าถึงข้อมูลแบบเรียลไทม์ที่ช่วยให้ครูและผู้ปกครองสามารถติดตามสถานะของนักเรียนได้ตลอดเวลา การสร้างรายงานเพื่อวิเคราะห์ผลการเรียนและความก้าวหน้าของนักเรียน ระบบการแจ้งเตือนแบบอัตโนมัติ เพื่อให้ผู้ปกครองทราบข่าวสารที่สำคัญ ด้านการจัดการเรียนการสอน มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนา การนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงณัฐนิชา ปาน้อย กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธ
ส่งผลให้ครูและนักเรียนได้รับรางวัล การประกวดคลิปวิดีโอการส่งเสริมสุขภาพช่องปากตามแนววิถีใหม่ New Normal ระดับประเทศ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดสื่อสร้างสรรค์ติ๊กต็อกสพป.
ภัยคุกคามออนไลน์ป้องกันได้ด้วยการสร้างความเข้าใจ
ตากเขตหนึ่ง
และใส่ใจการใช้อินเทอร์เน็ต
ปลอดภัยสู้ภัยคุกคามทุกรูปแบบ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การถอดบทเรียน Best Practice โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษาโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลลัพธ์ในการพัฒนา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้เรียนรู้แนวทางการบริหารโรงเรียนโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล นักเรียนโรงเรียนวังหวายวิทยาคมได้รับการบริการทางการศึกษาที่มีคุณภาพและทันสมัย ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่สละเวลาอันมีค่าเพื่อการพัฒนาการจัดการศึกษาในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ